สมเด็จพระราชบิดาเนี่ย นะฮะ พ่อของหมอทุกคนเนี่ยท่านสอนตั้งแต่ก้าวแรกที่ผมเป็นนสพนะ ท่านสอนบอกท่านไม่ต้องการให้ผมเป็นหมออย่างเดียว ท่านต้องการให้หมอนี่เป็นคน เพราะฉะนั้นเนี่ยวิชาชีพทุกวิชาชีพฮะทนายความสื่อวิศวะ นิเทศศาสตร์ที่เป็นวิชาชีพต้องมีความเป็นคน ต้องเห็นคนเป็นคน นะฮะถ้าเห็นคนไม่ใช่คน คุณก็ไม่ใช่คนไอ้นี่เป็นคำโบราณเลยนะและเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยที่คุณครับไอ้นี่คือสิ่งที่สะท้อนว่าเราเนี่ยต้องเห็นคนเป็นคน ท่านอาจารย์ป่วยถึงเขียนไงฮะเรื่องสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่ ตั้งครรภ์นะอยู่ในครรภ์จนถึงเชิงตะกอน เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นสิ่งที่ เกี่ยวข้องกับคนเราเนี่ยตั้งแต่เกิดอยู่ในท้องปฏิสนธิแล้วตายเนี่ยเป็นเรื่องสิทธิ์ทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าสื่อเองก็ต้องให้ความสนใจเพราะฉะนั้นเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยนะจึงเป็นสิ่งที่เราเองต้องใช้เบสิกว่าอย่างที่คุณชราพูดว่าให้คิดว่าเป็นพี่น้องกันให้คิดเขาว่าเป็นคน ไม่ว่าเขาเนี่ยจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนพิการหรือไม่พิการเพราะฉะนั้นที่ผู้บริหารมาบอกว่า เขาปกตินะผมจะบอกถึงเป็นปกติ คุณต้องการแสดงโชว์เพื่อเห็นว่าความปกติสามารถสร้างสิ่งที่แย่ที่สุดเร็วที่สุดได้ เพื่อขายความมันเนี่ยอันนี้ก็ผิดละ นะฮะคุณเอาสิ่งที่เป็นความแย่ที่สุดมาขายเนี่ย สมัยหนึ่งจำได้ไหมครับว่าคนอีสานต้องเป็นคนใช้ฮะ นะตลกเนี่ยต้องถูกตบหัวได้ครับ ใช่ไหมครับทางภาษาจีนก็เรียกว่าเจ๊กใช่ไหมครับ เวียดนามก็เรียกว่าแกงนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดทัศนะของการที่กดขี่กันซึ่งอย่างนี้เป็นเรื่องที่เป็นดูถูกเหยียดหยามเขาเรียกว่าดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเนี่ยในรัฐธรรมนูญถึงตราไว้ในมาตรา 30 เพื่อเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย กฎหมายที่เราปกครองที่กฎหมายจึงต้องให้การคุ้มครอง นะครับว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องเป็นบรรทัดฐานว่าทำอะไรต้องเสมอภาคเท่าเทียมกัน ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีแนวปฏิบัติต่อเขาเนี่ยที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าผู้บริหารจะบอกว่าเอาคนปกติมาเล่นสิ่งที่แย่ที่สุดเพื่อทำให้เกิดมีเรตติ้งสูง คนดูก็โห่ กรรมการก็ด่าดูถูกนะครับ บอกว่าพ่อแม่สั่งสอนหรือเปล่าแบบนี้มันเป็นท่าทีซึ่งผมคิดว่ามันดูถูกศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไงฮะหรือแม้ว่าคนที่เป็นลูกคู่จะบอกว่าทำท่าทางว่าทนไม่ได้อย่างนี้มันคือดราม่า <laughs> มันคือดราม่าที่ทำให้เห็นประกอบว่าไอ้เกมอย่างนี้มันไม่ใช่คือเกมที่มันล้ำของความเป็นคนไปละ นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าตั้งแต่ผู้จัดรายการกรรมการนะครับหรือบริษัทเนี่ยต้องมีจิตสำนึกของคุณธรรมและจริยธรรม นะครับดีที่สุดเนี่ยต้องออกมาขอโทษเลยครับ ขอโทษเนี่ยไม่ได้สิ่งน่าอายนะฮะแสดงว่าเรารับผิดชอบ เพราะเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเมื่อทำผิดไปแล้วเนี่ย ต้องขอโทษได้คือความรับผิดชอบแต่เราจะไม่เห็นความรับผิดชอบของนักการเมืองหรอกครับ แต่สื่อต้องแสดงเห็นว่าดีกว่านักการเมืองออกมาขอโทษ บริษัทที่ผู้ผลิตคุณปัญญาเนี่ยทุนทางสังคมสูงมาก นะครับต้องออกมาขอโทษได้ขอโทษเนี่ยเป็นคำที่มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยไม่ได้เสียตังค์ด้วยแต่ทำให้เกียรติคุณสูงขึ้น ว่ารายการนี้กรรมการไม่ว่าดาราจะสวยหรือไม่สวยแสดงเก่งเนี่ยคุณมีคุณธรรมจริยธรรมไงแต่ถ้าคุณไม่ขอโทษเนี่ย นะจริยธรรมคุณธรรมคุณต่ำลงทันทีถึงแม้คุณจะรูปสวยแสดงเก่งนี่ไม่มีความหมายเลย นะครับนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมศักดิ์ศรีความมนุษย์เนี่ยคือสิ่งที่สื่อเองเนี่ยต้องตระหนักเพื่อทำให้คุณเนี่ยเป็นสื่อที่มีคุณค่า นะฮะอย่าลดราคาต่ำลงงั้นผมก็เสนอว่าไปเลยนะฮะว่าการออกมากล่าวคำขอโทษนะฮะแล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีผลทำให้รู้ว่าสื่อบ้านเราเนี่ยยกระดับ นะฮะในทางองค์กรเนี่ยจริงๆผมเคยตรวจสอบโทรทัศน์หลายช่องนะครับแพร่ภาพ นะฮะเยาวชนสตรีนะโดยที่ไม่ปิดบัง ซึ่งมันผิดในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะประเด็นที่มีปัญหาทางเพศเราเคยเอามาสอบปรากฏว่าฝากคุณวัชระด้วยนะครับนะฮะองค์กรหลายองค์กรไม่มีจริยธรรมขององค์กร เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ผมมาสอบเนี่ยจำได้ว่ามีอยู่ ช่องเดียวที่มีก็คือไทย PBS ที่มีประมวลจริยธรรมขององค์กร แล้วพนักงานทุกคนเนี่ยต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจและถือเป็นหลักปฏิบัติเพราะรายการนี้มันบันทึกเทป ถ้าดูเทปแล้วเนี่ยไม่เหมาะ ก็ต้องบอกกับผู้ที่มาแสดงที่คุณบอกว่าเป็นคนปกติมันออกไม่ได้ ถ้าออกอย่างนี้เนี่ยมันเสียหายต่อสังคมมันดูหมิ่นคนแล้วสอนให้คนดูเนี่ยออกมาโห่ด้วยนี่คือสิ่งที่เป็นยาพิษต่อสังคมอ่ะแล้วเราจะไปโทษสังคมคนดูนั้นไม่ได้เพราะเขากำลังถูกปลุก กระแสอารมณ์นี่คือความสำคัญของสื่อที่เราต้องตระหนักและรอบรู้ไงฮะ เรามีปัญหาเรื่องโซเชียลมีเดียขณะนี้มากว่ากำลังทำอะไรที่เกินกว่าเรื่องสิทธิ์ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นงั้นอะไรที่เป็นสิทธิ์ของผู้อื่นเนี่ยหน้าที่เราคืออย่าไปละเมิดเขา นะครับเรามีโซเชียลที่มี hate speech ครับคือการใช้วาจาที่ทำให้เกิดความเกลียดชังปลุกระดมอันนี้เป็นปัญหาในทางการเมืองบ้านเรามากว่าทำให้เกิดมีพฤติกรรมของการไล่ล่าแบ่งแยกฝักฝ่ายทำลายล้างกันเพราะฉะนั้นโซเชียลมีเดียนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ฝากคุณว่าต้องระวังเพราะมันแพร่ไปเร็วมากโทรทัศน์อิทธิพลมากเพราะว่าขณะนี้เนี่ยทุกบ้านเนี่ยมันมีโทรทัศน์อยู่เพราะฉะนั้นอยากให้เห็นความสำคัญของสื่อแต่ว่าอยากให้สื่อเนี่ยสำนึกในคุณค่าต้องรักษาเรื่องคุณธรรมจริยธรรมไม่งั้นท่านจะเป็นสื่อที่ไร้ค่า นะครับไร้ค่าก็คือเป็นขยะ ของสื่ออันนี้ขออนุญาตที่พูดแรงๆแต่ว่าพูดแรงเพื่อให้ท่านได้เข้าใจและตระหนัก ประการที่สอง นะครับผู้บริหารบอกว่าอันนี้เรามาจากเมืองนอก แล้วลอกเข้ามา ผมว่าไอ้นี่คือสิ่งที่เรียกร้องความเป็น CSR คือธุรกิจเนี่ยเราไม่ได้ปฏิเสธนะฮะ ผมตรวจสอบนักธุรกิจนะฮะมาทำโครงการพัฒนา แล้วเขาบอกทำไมประชาชนชาวบ้านถึงต่อต้าน จะบอกอาจารย์ว่าผมไม่ได้ตรวจสอบเรื่องสื่ออย่างเดียวนะครับ ผมตรวจสอบเรื่องนิคมอุตสาหกรรมเรื่องแผนพัฒนาท่าเทียบเรือด้วย เขาบอกไอ้นั้นฝรั่งมานะ นักธุรกิจเขาบอกเขาทำตามกฎหมาย แต่ขอโทษนักธุรกิจต้อง รับผิดชอบต่อสังคม การที่รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยธุรกิจทางสื่อบอกว่า ขณะนี้เนี่ยเราลอกมานะครับ แล้วเราบอกว่าต้องทำให้เกิดการแข่งขันจริงไอ้นี่คือต้องรู้เท่าทัน ว่าธุรกิจสื่อขณะนี้เนี่ยมันตกอยู่ในหลุมดำ นะฮะที่ขัดต่อในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมของ สังคมไทยและโลกนะครับ มีน้องเมื่อกี้สัมภาษณ์ผมว่า เอ๊ะ เมืองนอกเขาดูกันอย่างนี้ ผมบอกขอโทษ สื่อแบบนี้เมืองนอกเนี่ยเขาเรียกสื่อชั้นเลว ที่มีแต่ชิงดีชิงเด่นกันมันเป็นสื่อขยะ นะฮะผู้ดีหรือผู้ที่มีความเข้าใจเขาไม่ดูกันหรอกเขาดูทีวีช่องที่มีเนื้อหาสาระ National Geographic ที่มีอะไรเนื้อหาสาระเพราะฉะนั้นความรับผิดชอบสังคมก็คือว่าสื่อเนี่ยอย่าไปบอกว่าอันนี้เราเอามาจากของเขา มันดัดแปลงได้ ทำให้สอดคล้องได้ สอดคล้องไง สอดคล้องต่อความจริง สื่อบางทีพูดเรื่องหญิงขายบริการ แต่สะท้อนความดีความงามได้ ว่านี่คือปัญหา นะอย่างเรื่องดาวก็สะท้อนได้ เอามาไม่ใช่ว่าห้ามเสนอ เสนอได้ แต่เสนอในสิ่งที่เป็นความจริง ความดีและความงาม เพื่ออะไร เพื่อทำให้เป็นสื่อที่มีสาระ ไอ้ตรงนี้มีความหมายว่าความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ย สื่อต้องอย่าทำอะไรที่เป็นเรื่องของยาพิษต่อสังคม ทำให้สังคมเนี่ยเพิ่มอารมณ์ของความเกลียดชังทำให้สังคมเนี่ยเกิดอารมณ์ต้องชิงดีชิงเด่นแข่งขันกัน ซึ่งสื่อจะมีอิทธิพลมากนะครับ หรือแม้กระทั่งอย่างที่ผมบอกในโซเชียลมีเดียก็ทำให้คนเกลียดกัน แบ่งแยกกัน ตีกัน ซึ่งอย่างนี้มันทำให้สังคมไทยเนี่ยปากบอกว่าต้องการปรองดอง แต่ในสื่อนี่มันด่ากันน่ะ มันด่ากันเพราะไม่รู้ตัวคนพูดเนี่ย ผมคิดว่าอย่างนี้คือสิ่งที่นะฮะต้องระวัง ยิ่งรายการนี้ นะกรรมการใช้คำที่ดูถูกเหยียดหยาม ด่าถึงพ่อแม่เนี่ยผมคิดว่ามันใช้ไม่ได้ครับ หันหลังเปิดประตูออกไปเนี่ย ผมคิดว่าหรือว่าตัวตลกทำให้เห็นว่าสุดทนเลยเนี่ย อย่างนี้ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่รับผิดชอบต่อสังคม นะฮะ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าธุรกิจเนี่ยถ้าบอกเป็นธุรกิจต้องรับผิดชอบต่อสังคม ต้องรู้เท่าทันว่าขณะนี้เนี่ยคุณกำลังให้อะไรต่อสังคม สังคมต้องทำให้เกิดสิ่งที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้น ก็คือความจริง ความดีและความงาม นะฮะไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่ทำให้เกิดลักษณะของการดูถูกเหยียดหยามแบ่งแยกกันโห่กัน ดูถูกกัน หรือปิดประตูไม่ยอมรับกันอย่างนี้ผมคิดว่ามันโหดร้ายเกินไปนี่คือสิ่งที่เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมเพราะฉะนั้นในทั้งสองเรื่องนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ใช่เป็นมาตรฐานทางกฎหมาย แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณนะฮะที่ทุกวิชาชีพต้องมีโดยเฉพาะยิ่งสื่อเพราะอะไรสื่อมีความสำคัญสื่อจะแทรกซึมเข้าไป นะอย่างที่คนบอกว่าพี่เลี้ยงของเด็กก็คือโทรทัศน์ซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ไงฮะมันปฏิเสธไม่ได้เพราะสังคมบางคนพ่อแม่ต้องออกไปทำงานโซเชียลมีเดียเนี่ยเด็กใช้กันเนี่ยเราก็ห้ามไม่ได้เพราะผมก็ใช้โซเชียลมีเดียไม่เป็น <laughs> ใช่ไหมครับมันก็จะแพร่ในหนุ่มสาวแล้วก็เป็น เรื่องของคนเนี่ยที่ต้องการเอาชนะกันในเรื่องข้อมูลข่าวสารงั้นถ้าเราไม่ตระหนักว่าการใช้สื่อไม่ว่าจะเป็นทีวีหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องของโซเชียลมีเดียซึ่งขณะนี้นี่มีการเปลี่ยนแปลงที่มีความเจริญนะทางเทคโนโลยีมากเร็วนะเต็มรูปแบบแต่ว่าเต็มไปด้วยขยะเต็มไปด้วยความอัปลักษณ์เต็มไปด้วยสิ่งที่ทำให้คนเกลียดกันทะเลาะกันเต็มไปด้วยทำให้นะสังคมแข่งขันกัน สังคมไทยหรือสังคมโลกจะไปเหลืออะไรล่ะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมก็ต้องกลับมานะให้องค์กรหรือบริษัทเนี่ยช่อง3เนี่ยครับที่เป็นบริษัทธุรกิจต้องประกาศตัวเองเลยครับว่าต้องมา re-engineer ใหม่แล้วครับคือปรับปรุงองค์กรใหม่ให้เป็นองค์กรสื่อที่ยึดหลักเรื่องจริยธรรมคุณธรรมอย่าคิดว่าผมสั่งนะไม่ได้สั่งแต่ว่าเสนอแนะกลับมาทำตรงนี้ฮะแล้วทำให้เป็นระบบและให้ผู้ที่มาดำเนินรายการนะ production หรือผู้ผลิตเนี่ยคำนึงถึงจุดนี้ด้วยในการทำงานช่อง3ฮะถึงจะเป็นบริษัทธุรกิจก็จะเป็นบริษัทธุรกิจที่มีคุณค่ารับผิดชอบต่อสังคมและตรงนี้ผมคิดว่าจะเป็นผลดีต่อประเทศไทยเราครับที่เราขณะนี้เนี่ย กำลังอยู่ในกระแสโลกาภิวัตน์นะแต่ว่าต้องตามกระแสอย่างรอบรู้และรู้เท่าทันครับขอบคุณครับ